โยกราบสวัสดีวัยรุ่นเยาวชนคนเล่น Roblox ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมนะครับวีชายโสดอายุ18ปีผมก็ วันนี้ในเกมใน map ที่มีชื่อว่ารอ ทุยนะครับหรือ map ที่มีชื่อว่า Word Piece นะครับผมก็นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสุคุนะ V2 เอากระตุกกระตุกนะครับก็วันนี้จะมารีวิวสุคุนะ V2 แล้วก็สอนหาด้วยนะครับว่ามันหาไง ซึ่งทุกคนอาจจะเถียงว่าพี่มันหาไม่ได้ไม่ใช่หรอมันยังหาได้ครับผมเป็นผู้เล่นใหม่ที่เล่นได้ประมาณแบบนี้วันเข้าวันที่4นะครับ วันนี้คือวันที่ผมอัดเนี่ยคือเข้าวันที่4นะ คือผมเล่นแบบนี้ได้แค่4วันผมไม่เคยซื้อของไม่เคยอะไรทั้งนั้นนะครับผมหาด้วยตัวเองทั้งนั้นนะครับโอเคก็วิธีการหาทุกคนไปวิธีเดี๋ยวผมพาไปดูจุดซื้อก่อนละกันนะว่าจุดซื้ออยู่ไหนนะครับ จุดซื้อให้ทุกคนมาหลังบอสตรงนี้ครับนี่หลังบอสตรงที่เกาะแรกตรงนี้ครับมันจะมีบอสเวล50อยู่ก็เดินมาหลังบอสตรงนี้จะเจอบ้านสีแดงแล้วก็จะมีซอกตรงกลางตรงนี้ครับแล้วก็พุ่งตรงไปด้านหน้าเลยครับมันจะผ่านเกาะตรงกลางนะระหว่างเกาะลิงกับเกาะอะไรไม่รู้สักเกาะหนึ่งนะเมื่อกี้หายไปแล้ว นะครับแล้วก็ตรงไปหลังเกาะลิงก็จะเจอกับเกาะนี้พอดีนะครับก็ตรงไปเลยครับไม่ต้องหยุดนะครับ ตรงไปจนกว่าจะสุดเกาะเลยนะครับก็มันจะมี ตรงที่ทำอยู่นะนี่ ตัวสมมติว่าพี่ผลแสงพี่เป็นสีดำผลแสงพี่เป็นผลแสงไทยนี่เนาะ นะครับก็นี่ครับก็ทุกคนเดินไปตรงบ้านตรงนี้จะเจอกับโกโจยืนขายตรงนี้ครับแล้วก็ไปหลังบ้านนะ มันก็จะเจอกับสุคุนะ V2 ยืนขายตรงนี้ครับมันใช้อะไรบ้างครับทุกคนก็จะใช้เป็น7,500 gem นะครับแล้วก็ Two Figure สุคุนะนะครับก็นิ้วจริง10อันนะครับแล้วก็ใช้เป็น Cursed Energy Shard 10อันแล้วก็หมัดยูจินะครับ ก็หมัดยูจิก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวหยิบออกให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปหาทีเดียวนะของพวกนี้นะครับ โอเคครับก็นี่จะเป็นหน้าตาหมัดยูจินะเดี๋ยวหยิบมาก่อน หยิบมาดีเฮ้ย นี่ครับหยิบมาแล้วนะครับหมัดยูจิเป็นอย่างนี้เลยก็คือหมัดยูจิเลยนะครับก็เดี๋ยวมาสอนหาก่อนเลยละกันผมจะเริ่มจากสอนหาอะไรก่อนดี อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มสอนหาจาก สิ่งที่เรียกว่า Cursed Shard นะครับ ไม่ใช่ดิ Cursed Energy Shard นะครับอ่านชื่อผิดนะครับก็วิธีการหาอันนี้นะครับมันจะเป็นระดับ rare นะครับก็วิธีการหามันมีทั้งหมด3วิธีด้วยกันครับก็คือ1ตีบอสที่มันเป็นจากจูจุสึไคเซ็นนะครับจะมี3ตัวด้วยกันมีโกโจซุคุนะ โทจินะครับก็3ตัวนี้มีโอกาสที่จะ drop เป็น Cursed Energy Shard ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับก็ให้ทุกคนหาไป100อันนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ อย่างต่อมาครับก็ไม่ใช่อย่างต่อมา กล่องก็ drop จากกล่องทั่วไปเลยครับก็กล่องตั้งแต่ระดับ rare ถึง mythical ถึง exotic เลยนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ไปร้านพ่อค้านะครับก็ร้านพ่อค้าเดี๋ยวพาไปนะครับก็ทุกคนมาตรงบ้านสีฟ้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน กระโดดขึ้นไปดิเว้ย โหกระโดดขึ้นโคตรยากเลยทุกคนโอเคก็มาตรงนี้ครับ มาตรงหินประมาณตรงนี้ตรงบ้านสีฟ้านะเดินขึ้นมาตรงหินบ้านสีฟ้าแล้วก็ให้ทุกคนเล็งไปแถวนู้นนะครับนี่ เล็งประมาณที่อยู่ตรงกลางหินนะนะครับแล้วก็ตรงไปตรงนู้นเลยก็จะเจอกับเกาะมันพอดีนะจะเจอเกาะต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้นะครับ นะครับเมื่อทุกคนมานะครับมันก็จะมี NPC ยืนขายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ จะมี NPC ยืนขายตรงนี้นะครับ จะยืนขายอยู่นี้เลยนะครับ ที่มันจะมีโอกาสที่จะ drop ไอ้ที่จะขายเป็น Cursed Energy Charge นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วต่อไปก็หมัดยูจิก็ทำตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ทำตรงนี้นะครับหมัดยูจิทำเกาะนี้เลยนะครับ อ่ะหมัดยูจิเนี่ยมันต้องใช้นิ้วจริงหนึ่งอันนะครับ ก็เดี๋ยวผมสอนหานิ้วจริงแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะหานิ้วจริงครับทุกคนต้องไปหานิ้วปลอมมาก่อนนะครับ ซึ่งหานิ้วปลอมมาอย่างต่ำเลยนะคนก็ต้องไปหามาประมาณ100ถึง200อันนะครับ ซึ่งมันใช้เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ แล้วแต่ดวงคนนะครับ ต้องบอกก่อนแล้วแต่ดวงคนนะครับ ให้ทุกคนไปหามาให้ได้นะครับ100ถึง200นิ้วนะครับ ถ้าใครดวงแย่ๆนะครับไปหามาประมาณ200นิ้ว ถ้าใครดวงแย่ๆเนาะ นะครับ ก็วิธีการหานิ้วก็มีทั้งหมดอยู่3วิธีนะครับ ก็วิธีแรกก็ซื้อจากพ่อค้าที่เป็นข้อความสีเขียวๆนะครับ มันจะมีข้อความเขียวๆก็มาที่เกาะนี้ครับ แล้วก็ไปตรงจุดนั้น นะครับ มันจะขายอันละ700นะ ก็มันจะมารอบนึงก็คือ7อันนะครับครับ วิธีที่2ครับทุกคนก็ให้ทุกคนไปตีจากบอสซูคุนะนะเพราะว่าซูคุนะจะมีโอกาส drop นิ้วมากที่สุดเลยนะครับ ก็ มันจะ drop ประมาณนิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วประมาณนี้นะครับ ก็ drop ค่อนข้างเยี่ยบ่อยอยู่นะสำหรับตีซูคุนะนะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายคือตีจากกล่องนะเอาจากกล่องนะ ซึ่งกล่องที่จะมีโอกาส drop มากที่สุดจะเป็นกล่องระดับ Legendary กับ Epic นะครับ ซึ่ง3กล่องนี้ไอ้2กล่องนี้มันจะมีโอกาส drop ง่ายมากที่สุดนะครับ โอเคครับคุณก็อย่างที่คนได้นิ้วมานะครับ ก็ให้คนกด ไปที่นิ้วที่เป็นระดับ Epic นะครับ กดเข้ามาปุ๊บมันจะอยู่ในกระเป๋าเรานะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นทำการกดใช้ไปเรื่อยครับ กินไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะได้นิ้วจริงมาเลยครับ ก็ผมมี คลิปให้ทุกคนดูนะครับว่าได้นิ้วจริงได้นิ้วจริงๆใช่ไหมเนี่ยผมมีคลิปให้ดูนะครับนี่ เอาละครับทุกคนก็นี่จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมได้นิ้วมานะครับ จากการกินนิ้วสุคุนะธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้พากนะอันนี้ไม่ได้พากอันนี้ผมไม่ได้อัดเสียงไว้นะก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่ากินแล้วมันได้นิ้วจริงไหมนี่ครับทุกคนเห็นไหมได้นิ้วจริงแล้วเห็นปะ นะครับ ก็ได้นิ้วจริง ๆนะครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลย นะครับทุกคนก็หลังจากที่คนได้ของมาครบแล้วนะครับทุกคนมาแลกกันเลยนะครับ กับสุคุนะตรงนี้นะครับ ก็ใช้ gem 7,500นะครับ นิ้วจริง 10 อันนะครับ แล้วก็จะเป็น Cursed Energy 100 อันนะครับ Cursed Energy Shard 100 อัน แล้วก็จะเป็นหมัดยูจินะครับ ใช้ทั้งหมดคือ 10,000 กว่าเพชรนะครับ แล้วก็จะใช้นิ้วจริงหมด 11 อันนะครับ แล้วก็ Cursed Energy Charge ใช้อยู่ที่135 อันเนาะ ก็จะได้หมัดสุคุนะ V2 มาเลยนะครับ โอเคคนก็เรามารีวิวหมัดนี้กันดีกว่าว่าหมัดนี้มาทำอะไรได้บ้างนะครับ ทุกคนก็เรามาดูดีกว่าครับ ซึ่งหมัดนี้เป็นระดับอะไรไม่รู้นะ เป็นระดับสีดำน่าจะเป็น secret หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่านี่จะ bug เป็น bug หรือเปล่า แต่ว่าผมแนะนำให้ทุกคนรีบหาทำดีกว่านะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่ bug หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่านะ ซึ่งผมได้บอกก่อนว่าเผ่าที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็น ไม่ใช่เผ่า เป็นฉายาที่หายากที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็นเผ่าอะไรไม่รู้วีเจนเวอร์เจนอะไรไม่รู้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นเผ่าที่ตีติดเลือดไหลนะ แต่ว่าหมัดซูคุนะมันมีตีติดเลือดไหลอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมเอา เผ่าออกดีกว่านะทุกคนจะได้รู้ว่ามันมี passive ติดเลือดไหลจริงหรือเปล่านะโอเคพี่เอาออกไปหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเลื่อนไปก่อน พี่ใส่เป็น human ละกันว่าให้ทุกคนดูว่ามันตีติดเลือดไหลจริงไหม นี่ครับมันตีติดเลือดไหลจริงๆนะเห็นไหมแต่มันตีเลือดไหลค่อนข้างที่เลือดไหลอะไรเลือดไหล ค่อนข้างที่จะเบานิดนึงนะครับถ้าใช้รวมกับเผ่านี้มันจะ damage ค่อนข้างที่รุนแรงเลยดูนะ นี่เห็นไหม damage 28,000 34,000นะครับโอ้โคตรแรงกันตีธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวเครื่องฮาคีบ้างดีกว่าคนก็จะ damage เท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ เครื่องฮาคีครับตีธรรมดา damage เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน นี่โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหดู damage 43,000นะทุกคนโอ้โห damage แรงมาก damage เพิ่มมาเกือบ10,000อะนะครับก็โคตรแรงเลย skill หนึ่งครับเป็นการฟันขึ้นรัวๆอย่างนี้นะครับโอ้ยกระตุกนะครับ damage ที่ 80,000นะครับ 87,000แล้วเมื่อกี้ผมเคยตีเพิ่มไปหนึ่งที <laughs> นะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูที่ skill ที่หนึ่งกันดีกว่านะว่า รออีกรอบหนึ่งอ่ะดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงนะนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับฟันขึ้นรัวๆอย่างนี้ damage ที่ 87,000นะครับก็ถือว่าโคตรแรงเลย skill สองเป็นการยิงคลื่นพลังไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ ค่อนข้างเท่แต่ damage ก็ถือว่าก็แรงอยู่นะ skill C เป็นการยิงบูกะหรือฟูกะไม่รู้ผมจำชื่อท่าไม่ได้นะจะเป็นศรไฟอะ damage ที่ 88,000นะครับเดี๋ยวดู skill X ใหม่อีกทีละกันว่ามัน damage เท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ได้ดู damage ที่ 46,000นะก็ถือว่าแรงนะ skill นี้ก็ถือว่าแรงอยู่ skill C นี่แรงเลยนะครับแต่ว่ามันชาร์จนานนิดนึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ดูดี damage มันขึ้นโคตรต่อเนื่องอะนะครับเดี๋ยวมาดู skill V ดีกว่าว่ามัน skill อะไรนะก็คือ skill กลางอาณาเขตที่คนรู้จักอยู่แล้วนะ ใช้เวลาไล่กลางอาณาเขตแป๊บนึงนะครับแต่มันไม่มีเสียงนะก็มานี่นะครับ ก็เป็นการยิงพลังมาแล้วนะอย่างนี้นะครับนี่ damage ที่ 110,000เลยนะแรงนะแรงแรง พุ่งคนไปหาเก็บไว้อะแม่งโคตรโกงเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับพลังของสุคุนะนะครับก็ สอนหาเท่าที่ผมพาหาละเอียดได้มากที่สุดแล้วนะก็ใครที่หาไม่เป็นก็กูไม่สอนแล้วนะก็ถ้ามันโดนแก้ bug กูไม่รู้นะครับแต่อันนี้ผมว่าไม่น่าใช่ bug น่าจะเป็นความตั้งใจแอดมินมากกว่าเนาะ โอเคคุณก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีแล้วเจอใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนหาอะไรก็รอติดตามดูแล้วกันเนาะ